เปลี่ยนบ้านให้เป็นสปาส่วนตัวผ่อนคลายทุกความเมื่อยล้าด้วยเก้าอี้นวดไฟฟ้า SRABUY มัลติฟังก์ชั่น นวดสามมิติรอบด้าน Zero Gravity ถุงลมนิรภัยรอบตัวบวกกับประคบร้อน ครบจบเหมือนมีนักนวดมืออาชีพอยู่ที่บ้านนะครับท่านครับ เหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงานมาทั้งวันใช่ไหมครับ แนะนำเลยครับเก้าอี้นวดไฟฟ้า SRABUY รุ่นมัลติฟังก์ชันเก้าอี้นวดแคปซูลที่ผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับศาสตร์แห่งการนวดแบบไทย นวด สาม มิติรอบด้านลึกถึงเส้นกล้ามเนื้อบรรเทาความปวดเมื่อยนะครับ แล้วก็ Zero Gravity Experience สัมผัสการนวดในท่าลอยไร้น้ำหนักนะครับ ราวกับพักผ่อนบนอวกาศครับ ถุงลมนิรภัยรอบตัวประคบร้อนออช่วยการกระตุ้นไหลเวียนโลหิตให้ร่างกายผ่อนคลายนะครับ นวดลูกกลิ้งเท้า แล้วก็นวดคอลึกครบทุกจุดสำคัญเหมือนมีมานักนวดมืออาชีพอยู่ที่บ้านครับ ระบบสแกนสรีระอัจฉริยะปรับระดับหัวนวดตามสรีระผู้ใช้งาน มีลำโพงบลูทูธไฮไฟเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงขณะนวด นั่งปุ๊บสบายปั๊บนะครับ ทั้งบรรเทาความเมื่อยล้าแล้วก็ช่วยนอนหลับได้ดีขึ้นคืนความสดชื่นให้กับร่างกายและจิตใจนะครับ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย และผู้ที่ทำงานหนัก และคนที่รักสุขภาพ หรือผู้สูงอายุที่ต้องการดูแลสุขภาพนะครับ มาพร้อมกับการรับประกันจากผู้ผลิตและการบริการหลังขายนะครับ ให้เก้าอี้นวดไฟฟ้า สบายนะครับของท่านทำให้วันธรรมดาเป็นวันพักผ่อนที่ แห่งการผ่อนคลายนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมและกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ